เดี๋ยวคุณแผ่นดิน ไอ้เรื่องติดคุกนั้นเป็นอาชีพของเขา ถูกต้อง
โซเจอร์โซเจอร์มีคนมาหานายน่ะมีอะไรจะคุยด้วยไม่รู้
เย้ โซเจอร์ทีมน้ำเงิน โซเจอร์ทีมแดง นายต้องการจะคุยอะไรกับฉันล่ะ การแข่งขันรถถังของนายน่ะฉันดูมันทุกแมตช์เลยด้วยมันสุดยอดมากๆเลยอ่ะ แล้ว ฉันเลยอยากเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนนายสปงสกาลกปปเกอร์อะไรของนาย เอาเป็นว่าฉันมีอะไรให้นายดูด้วย โอ้โห รถถังพวกนี้เนี่ยเอามาจากไหนกันเนี่ย ทีมฟ้าของฉันไปช่วยกันหามาให้นายนะ แล้วฉันอยากให้พวกนายทีมแดงเอามันไปลงแข่งอีกรอบนึงนะ หามากันเองทำไมไม่ไปลงแข่งกันเองล่ะ ทีมฟ้าลงแข่งไปก็คงจะแพ้อยู่ดีนั่นแหละ แต่ฉันสัญญากับเพื่อนไว้แล้วว่าจะเลิกแข่งรถถังแล้ว เอาชนะชนะเอาส่วนแบ่งมาให้ฉันด้วย ไม่เอาไม่ลงแข่งแล้ว งานส่วนแบ่งฉันเอาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ งั้นฉันเอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไหมฮะโอเคตกลงได้เลยหวังว่าเพื่อนๆฉันจะไม่รู้กันนะ ทำไมอากาศอยู่ดีๆมันก็ร้อนขึ้น
อู้มันดูทรงพลังมากๆเลย
เรียกรถถังที่พวกนายชอบได้เลยนะ
การแข่งครั้งต่อไปจะเป็นยังไงเหรอเนี่ย
ได้ข่าวมาว่ามันแปลกแหวกแนวพวกนายต้องอึ้งแน่ๆ
อู้
ถ้างั้นฉันกับไพโลจะเอาคันนี้ละกันนะ รถถังที่สามสี่จากโซเวียต งั้นหมอกับ engineer เอาคันนี้ละกันนะ ครูเซอร์รุ่นเก้าจากประเทศอังกฤษ
ถ้างั้นฝ่าไฟสเกลจะเอาคันนี้ละกันนะ รถถังเทียมสามจากประเทศเยอรมนี สปายถูกใจสิ่งนี้สปายจะเอาคันนี้ เอส ยู หนึ่งหนึ่งสองห้าสี่ จากสหภาพโซเวียต
และฉันกับเฮฟวี่จะเอาคันนั้นละกันนะ เอฟ วี สองหนึ่งสี่ จากประเทศอังกฤษ
เดี๋ยวก่อน พวกแกอีกแล้วเหรอเนี่ย เอาละไหนก็มันครบแล้วขอต้อนรับสู่การแข่งขันแทงบัตเการอบที่หกละกันนะการแข่งขันรอบนี้จะเป็นการแข่งการป้องกัน โดยทีมป้องกันก็คือทีมฟอร์เตสและสิ่งที่ทีมฟอร์เตสต้องป้องกันก็คือวัตถุที่ห้ามถูกทำลายโดยทีมตรงข้ามเท่านั้นเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างละกัน แล้วทำไมวัตถุต้องเป็นหุ่นตัวฉันด้วย
คุณกรรมการครับ แล้วรถถังที่ไม่รู้จักห้าคันข้างหลังผมนี่มันคืออะไรเหรอ
อ๋อมีคนใจบุญส่งมาช่วยพวกนายนะสิรถถังพวกนั้นน่ะเขาก็ไม่บอกชื่อเหมือนกันนะเขาไม่ให้บอกนะ แล้วเราจะแข่งบนทะเลทรายอย่างนี้เลยเหรอครับ
ไม่ใช่ทะเลทรายหันหัวขึ้น
เย้ โอ้ยอะไรเนี่ย การแข่งขันครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันบนดาวอังคารนะถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่าอย่ารีรอกันเลยเอาไป โซเจอร์นายกำลังทำอะไรเหรอ
รูปแบบเกมอาจจะเป็นอย่างนี้นะ ทิศที่ตั้งของเราจะถูกโจมตีทางทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงเหนือและก็ทิศตะวันออก และบนเขานั้นจะเป็นที่ที่ศัตรูจะเห็นฐานพวกเราได้นะ
งั้นพวกเราก็ต้องแยกกันไปกันและกันภูเขานั้นด้วย
ใช่ ฉันไม่รู้จะเรียกพวกแกว่าอะไรฉันเรียกพวกแกว่ารถถังใจบุญละกัน
ปืนของฉันยิงไกลได้ฉันจะคอยกันฐานตรงนี้ละกันนะฉันจะไม่ไปไหน
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยเพื่อนๆ เราจะแยกกันไปตามนี้แล้วกันนะเพื่อนๆ Engineer กับใจบุญสองคันที่ตะวันออก Demoman ใจบุญสองคันทิศเหนือ ฉันฝาแฝดสเกลใจบุญจากกันที่ตะวันออกเฉียงเหนือหรือภูเขาให้
เสาเจอนายไม่ดูพระอาทิตย์เหรอนายรู้ทิศได้ไง
ช่างมันเถอะนะพูดมากชิบหายเลย ระวังนะใกล้ถึงยอดแล้ว
เฮ้ยเจอข้าศึกแล้ว
เปิด first blood เลยเหรอ
แตกหนึ่ง
ระดมยิงเลย
จาก Engineer ทิศตะวันออกโล่งดีปลอดภัย
เดี๋ยวมันก็มา Engineer จาก Demoman ทิศเหนือโล่งโจ้งเหมาะกับการปิกนิก
ตรงนี้สมรภูมิรบเลยล่ะเอ้ยเออแฝดสเกลดูนั่นสิ ดีโมแมนมีกลุ่มรถถังกำลังไปทิศเหนือเตรียมตัวได้เลย
เตรียมตัวใจบุญ
ใจบุญแกจะไปไหนนะ โอ้ยโอ้โหโอ้โหจิบหายละมาเยอะมากเลยสละภูเขาไปก่อน Engineer สถานการณ์ตรงเจ้ากับหมอเป็นไงบ้าง
ก็บอกแล้วไงว่ามันโล่งไม่มีใครมา sniper ช่วยด้วยหันมายิงทางนี้หน่อย
sniper ช่วยยิงทางภูเขาหน่อย
เดี๋ยวก่อนทีละคนได้ไหมฉันสับสนไปหมดแล้วฉันเห็นอะไรฉันยิงหมดแล้วฉันไม่สนแล้ว
sniper บนภูเขาเห็นไหม reload กระสุนพร้อมยิงแล้ว
ยิง แม่นจังเลยเราคนมันเก่ง
sniper ลืมฉันหรือเปล่าช่วยหน่อย sniper ถ้านายไม่มาช่วยฉันฉันจะไปอัดตูดนายในห้องน้ำ
รู้แล้วรู้แล้วกำลังช่วยโอ๊ยอะไรวะน่ะเฮ้ย Engineer ทางทิศตะวันออกของนายมีกำลังเสริมมาเพิ่ม
โอ้หนักใจจังเลย
Demoman กับไพโลที่เหนือเป็นไงบ้าง
ไม่เห็นจะมีใครเลยฉันเต้นรอแล้วเนี่ย
ศัตรูทางทิศเหนือโยกไปทางทิศตะวันออกหมดแล้วที่ป้องกันทิศเหนือไปช่วยทิศตะวันออกเดี๋ยวนี้เลย
ช่วย engineer กับหมอด้วยมันเยอะมากเลย หมอถอยเร็วมันยิงแล้ว พวกนาย stop เดี๋ยวนี้ห้ามมานะฉันกำลังถอยแล้วมันดันกันมาเยอะเกินไปฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ใจบุญขอบคุณมากใจบุญจริงๆ
ฉันกับเฮฟวี่มาช่วยยิงสนับสนุนแล้ว
ข้างล่างพร้อมยิงแล้ว
ระดมยิงเลย
อ่ะกลัวกลัวแล้วไม่เอาแล้ว
หมอตั้งสติไว้ขับรถเร็วโอ้ไม่ไม่
ไอ้ใครยิงวะน่ะ
มีคนยิงทางซ้ายมือ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันภูเขาด้วยชิบหายแล้วถอยไปกันวัตถุก่อน บนเขามันยิงได้ดีนะมันยิงติดเกาะของฉันฉันเอาเกาะบังเลยนี่แน่ กลัวมาเยอะจังเลยไม่ไหวแล้วกลัวกลัวกลัวไม่เอาแล้ว
ขับสิขับสิน้องๆขับหลบสิขับหลบ เฮ้ยจะขับไปไหนเดี๋ยวมันจะขับไปไหน
เฮ้ยดีโมแมนห้ามหนีนะสู้กับพวกมันสิอย่าหนี ให้ตายสิมาจากไหนวะน่ะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยยิงไม่ได้ ยิง ข้างล่างไหวกันไหมเพื่อนๆ
ไม่ไหวแล้วโซเจอร์เยอะเกินไปเราต้องถอยแล้ว
พวกนายถอยกลับขึ้นมาเลยฉันจะยิงกดให้
ใจบุญไปกันได้แล้วกลับขึ้นไปข้างบนเร็ว เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย
โดนตลบหลังหมดแล้วเราต้องการอยู่ข้างบนนี้แล้ว
ต้องตามนั้นแล้วแหละหามุมดีๆอย่าให้พวกมันขึ้นกันมาได้
sniper กำลังมาแล้ว
ยิง
ฮ่าฮ่าฉันอยู่สูงกว่าเจ้าอนาคินแหละ
やてや。
เพื่อนๆมาอีกแล้วระวังอะไรโผล่มายิงทิ้งให้หมดเลย
เฮ้ยมาแล้วยิง
เฮ้ยไม่ใช่คันแม่นี่นะ
มาแล้วคันแม่เอ้ยจัดการมัน sniper
เตรียมยิงเฮ้ยมาผ่าแล้ว
ฉันไม่ยอมให้แกยิงหรอกใจบุญ เฮ้ยคิดจะพุ่งงั้นเหรอเฮ้ย ให้มันจบตรงนี้ล่ะกระสุนนัดสุดท้าย
เย้ฉันทำได้เฮ้ยดีใจชนะอีกแล้วเฮ้ย ไม่มีใครเอาชนะพวกเราได้
ฝีมือไม่เบาเลยดีใจบุญเป็นเพราะแกแท้ๆเลยขอบใจมากๆเลยใครส่งมาช่วยเนี่ยอยากขอบคุณมากเลย